ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Very disappointed. Yeah?
รู้สึกผิดหวังมากนะครับสำหรับผลการแข่งขันวันนี้
On this pitch to play second half of this, it's unbelievable, but
ต้องชมลูกทีมนะครับที่เล่นได้ดีโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับถ้ามองดูพื้นสนามของวัน นี้สภาพ
as I said to the players, we need to score minimum 2 goals if you want to win the game.
ของสนาม ก็ อย่างที่ก็ได้มีการบอกกันผู้เล่นอยู่แล้วว่าจำเป็นจะต้องยิงอย่างน้อย2ประตูนะครับในเกมนี้เพื่อที่จะชนะ
Second half, full control of the game.
ครึ่งหลังเราคุมเกมได้เหนือกว่า ทางเจ้าบ้านนะครับ
I'm just disappointed for the players because they deserve
ก็รู้สึกผิดหวังแท
to win the game.
นลูกทีมนะครับที่ไม่สามารถชนะเกมนัดนี้ได้
I think tactically also, the idea to put Book and Eric for second half also work.
ก็ วันนี้จริงๆตอนที่เปลี่ยนตัวเอาบุ๊กกับเอริกลงสนามก็บอกว่ารู้สึกว่าเป็นแผนการเล่นที่เป็นการเปลี่ยนเกมที่ได้ผลเลยครับ
But again, this killer instinct is the key for us if you don't score goals.
ก็สัญชาตญาณการทำประตูของทีมตอนนี้ยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาของทีมที่ยังจะต้องแก้ไขต่อไป
I don't want to speak about referee, but like in some moments,
จริงๆก็ไม่อยากจะพูดถึงผู้ตัดสินมากนักนะครับแต่ว่ามีหลายจังหวะที่แบบ
you cannot give 2 free kicks on 20 meters.
จริงๆก็ไม่ สามารถให้ฟรีคิก
Easy, so easy. Then you cannot in 90 minutes,
บริเวณกรอบเขตโทษได้ เลยเพราะว่าจริงๆมันมีหลายจังหวะที่มันไม่ควรจะเป็นจุดโทษด้วยจะเป็นลูกโทษด้วยซ้ำ
Henry shot, goalkeeper save, go in the corner, and
จริงๆจังหวะ
Khon Kaen player stay for corner, and then he shot the goal kick.
ที่เฮนรี่ยิงเฮนรี่แอนเนียยิงก็ประตูก็ปัดชัดเจนนะครับแต่ทำไมผู้เล่นของทางเจ้าบ้านเนี่ยก็ไปยืนรับกันหมดแล้วแล้วทำไมเราถึงต้องมานั่ง ถึงผ้าเป่าให้ทางเจ้าบ้านได้โกลคิกด้วย
I would like to thank the fans, they come to they support us and to support us, and we are going home disappointed, but as I said always, we cannot lose the games.
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่มาวันนี้ที่มาช่วยส่งกำลังใจให้กับทีมนะครับแล้วก็เรากลับบ้านกันอย่างผิดหวังนิดหน่อยนะครับที่เราไม่สามารถเก็บ3คะแนนกลับไปได้ครับ